มา สวัสดีพี่น้องทุกคน มากินข้าวเด้อจ้ะ อันนี้ก็ประมาณบ่ายสามสี่โมงแลงนี่แหละข่อยงอจะกินข้าว เมนูมื้อนี้ก็คือเก่า ผัดหมี่กับอัน ส้มตำเนาะจ้ะ แล้วก็ กากหูหมู แคบหูหมู ถ้าไส้กรอกย่างอยู่ ไส้กรอกก็เฮ็ดเองไง ข้อยหิวข้าว พอจะกลับมาจากส่ง ส่งอันนี้ให้ลูกค้า ผัดหมี่ มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าว อืม เห็นข่อยกินข้าวเป็นแซ่บอ่ะ ข่อยหิวพี่น้อง เพราะว่ามืดมื้อยามข่อยสิกินยามข่อยกินข้าวมืดมื้อเนาะข่อยบ่ได้กินข่อยก็หิว ข่อยก็เลยกินไปตาแซ่บ มันก็แซ่บอีหลีอะ รอไส้กรอก บ่ทันสุกเทื่อ อืม อืม อันนี้มันเหนียว ทอดรอบนี้บ่ค่อยกรอบปานใด ยามทอดนะพี่น้องท่านผู้ใด อยากเฮ็ดตามข่อยยามทอดเด้อ หม้องนี้จะทอดให้มันฟูซะก่อนเด้อแล้วจั่งเอาลง มันสิฟู บ่ทั่วนะเจ้าก็เบิ่งให้มันฟูทั่วๆบ่ให้มันเหนียว อืม เหนียวหยังบ่ได้ สูตรวิธีมีลดความอ้วนพี่น้อง บ่ต้องเอาไปผัด เอาไปลวกน้ำ พอให้มีมันสุก กินก่อน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเฮ็ดจั่งใด ยามกินอิหยังแซ่บๆมันบ่อยากหยุดเลยเนาะพี่น้อง ผักชีลาว อืมข้าวแซ่บ ต้ม เจ้าลวกเนาะ ลวกพอให้มันสุก แล้วบัดทีนี้ก็เอาซีอิ๊วดำอะ ซีอิ๊วดำรสหวานน่ะ เทใส่ แล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว แล้ว เราต้มแล้วเราก็เอาเทใส่ตะแกรงเนาะ ห้องกรองเอาน้ำมันออก ใช่สิกรองเอาน้ำมันออกแล้วก็ ซีอิ๊วหวานเทใส่แล้วก็ ใส่เกลือจักหน่อย ใส่ต้นหอมปรุง ตามสไตล์รสใดเฮามักกินนะนะพี่น้องแค่นั้นแหละบ่ต้องเอาไปผัด ผัดอมน้ำมันบ่แซ่บ ขอหยุดเวลาแป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยไปเอาอัน ไส้กรอกก่อนเอามากินต่อเด้อพี่น้อง